ไปครับ โอ้ มาครับเราเข้าสู่ station ที่ชื่อว่า Max Brake นะครับซึ่งจะมาทดสอบระยะเบรกกันนะครับในระยะ 201 เมตรเนี่ยแหละครับกับความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรามาดูดีกว่าว่าสำหรับ MG X Power ตัวนี้เนี่ยระยะเบรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห สีสันที่เขาเบรกเขาจัดมาแบบชุดใหญ่นะสมแปรดนะครับผมแต่ว่าด้านในเนี่ยมันเป็นเบรกแบบสไลด์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่วิ่งด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะเบรกจะอยู่ที่เท่าไหร่ไปชมกันครับถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไปครับ เรื่องความแรงนี่ยังคงซิ่งเหมือนเดิมฮะ แป๊บเดียวครับขึ้นมาที่ 100 เรียบร้อยฮะแล้วตรงนี้ โอ้โห อ้าว มาดูกันระยะเบรกจะอยู่ที่เท่าไหร่
33 เมตร
โอเค เรียบร้อยหลังจากที่ทดสอบนะครับที่ ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะเบรกของ MG4 XPower ตัวนี้อยู่ที่ 33 เมตรเท่านั้นครับโอ้โห ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สมราคานะฮะสมราคาที่เขาบอกมานะครับกับตัวเบรกของเขานะฮะมาเดี๋ยวเราจะมาลองอีกหนึ่งครั้งซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะฮะเราจะเพิ่มทีมงานของเราให้เต็มคันรถเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นแล้วเดี๋ยวมาดูว่าระยะเบรกจะเป็นอย่างไรบ้างครับและตอนนี้ครับเราก็ได้พาทีมงานนะครับผมมาอยู่บนรถ MG4 XPower ตัวนี้แล้วนะครับซึ่งจะดูกันว่าเมื่อเพิ่มน้ำหนักเข้าไปแล้วเนี่ยระยะเบรกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับมาดูกันดีกว่าด้วยความเร็วเท่าเดิมครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน Max Brake ครับพร้อมแล้ว 3 2 1 ไปครับ ข้างหลังนิ่งเหรอรอบนี้ข้างหลังนิ่ง โอ้ เอาละเอาละ จังหวะเบรกเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับตัวรถมีการยืดนะฮะขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผมเราต้องรอดูทีมงานครับว่ายังไงครับ
32 เมตรครับ 32 เมตร
32 เมตรโอ้ลดลงมา1เมตร วิ่งคนเดียวเนี่ยอยู่ที่33พอมีทีมงานขึ้นมาเนี่ยลดลงไปเหลือ32เป็นไงครับทีมงานจังหวะเบรกความรู้สึก
มีเสียวอยู่ครับ
มีเสียวนะมันมี
ข้างหลังตูดมันยกอ่ะ
จังหวะตูดลอยเนี่ยจังหวะตูดมันลอยสูงพอสมควร
ตูดมันลอย ตูดมันลอยสูง
มีวิวๆหน่อยแต่ว่าระยะเบรกยังถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับเพิ่มน้ำหนักคนมาเนี่ยนะฮะมีน้ำหนักที่มากขึ้นเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องมีแรงเฉื่อยที่มากขึ้นแต่นี่ก็คือทำให้เบรกง่ายขึ้นแล้วก็สั้นลงด้วยครับนี่คือ Max Brake ครับกับ MG4 XPower ครับ เรามาดูระยะเบรกกันดีกว่านะครับว่าระยะเบรกของ Tesla Model Y ตัว Performance ตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็ตั้งไพลอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าในความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเมื่อผมเหยียบเบรกเข้าไปหรือใช้คำแบบง่ายๆกระทืบเบรกลงไปเนี่ยนะครับระยะมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับพร้อมแล้วไปกันครับ ไปครับโอ้โหยังพุ่งอยู่ เดี๋ยวจะเลย ความเร็วครับไต่ขึ้นมาอยู่ที่90 98 100โอ้โห จังหวะกระทืบเบรกก็มี เวอร์เหมือนกันนะเสียงดูตกใจระยะ34 เมตรครับผมเดี๋ยวจะหาว่าแบบ รอบเดียว เอาละครับเมื่อกี้ก็ไปรับนะครับทีมงาน Max TV ขึ้นมาบนรถนะครับเพื่อจะดูว่าถ้าเรามีน้ำหนักที่มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะครับเมื่อเจอกับระยะเบรกนะครับผมในความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยระยะจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง นี่เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับก็ยังอยู่กับเหมือนเดิมครับ Tesla Model Y Performance ครับพร้อมแล้ว3 2 1 ไปครับ ไม่อยากแกล้งคนข้างหลังเดี๋ยวร้อง โอ้โหมีเสียงครับ ประมาณ100หน่อยๆ <laughs> มี sound effect แถมให้ครับ <laughs> เรามี sound effect แถมให้อ้าวมาดูครับในมุมผมเหมือนว่ารอบนี้จะ เบรกนิ่งกว่าเดิมนะรอบแรกเนี่ยตอนที่ผมขับคนเดียวเนี่ย นี่ไง30 เมตรครับ ถือว่าลดลงอย่างที่ผมบอกเพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวที่มากขึ้นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยตอนแรกที่กระทืบเบรกใน ตอนที่วิ่งคนเดียวเนี่ยเหมือนรถมันลอยๆพอมีน้ำหนักคนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะทำให้เบรกได้ สั้นขึ้นกว่าเดิมจาก34มาถึง30แต่จริงๆห่างกันแค่นี้เนี่ยถือว่ายังอยู่ใน rate ที่ใกล้เคียงกันยังถือว่าเท่ากันอยู่เนี่ยแหละครับ test แล้วกับ Max Brake กับ Tesla Model Y Performance ครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับกับ Max Lane Change นะฮะ MG4 XPower กับ 80 กิโลเมตรก่อนเราเริ่มต้นแบบเบาๆอยู่ในเกณฑ์ที่สบายๆจากที่ทดสอบกันมาเนี่ยเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับพร้อมแล้วออกมาเลย 80 ครับไล่ขึ้นไป80 หน่อยๆอ่ะปั๊บนี่โอ้โห โอ้โห ขนมกรุบนะครับชิวๆเลยสามารถเลี้ยวได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับใน station นี้นั่นก็คือ Max Lane Change เนี่ยชิลตอบเลยบอกว่าชิลมากๆนะครับ มาเรามาทดสอบกันต่อนะครับสำหรับนี่เลยเพิ่มความเร็วขึ้นมาจาก 80 เป็น 90 ครับลองดูครับ Max Lane Change จะเป็นยังไงบ้างไป ดูครับ 80 ไปแล้วมาดูที่ 90 กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ชิวๆใสๆนิ่งๆไปเลยทีเดียวบ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับทำได้ดีมากๆคือผมสามารถเลี้ยวแบบนิ่งๆและในความรู้สึกผมนะการควบคุมพวงมาลัยของเขาเนี่ยถือว่าตอบสนองได้ดีเยี่ยมมากๆเลย ถือว่าดีครับดีครับมาเดี๋ยวเราไปลองครับอันที่ยากที่สุดหินที่สุด กับ Max Lane Change ในความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับสำหรับการทดสอบใน station Max Lane Change นะครับกับ MG4 XPower ตัวนี้กับความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 80-90 นี่ชิวๆใสๆมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาดู 100 กิโลเมตรนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วไป มาลองดูกันครับ จะทำได้หรือเปล่าสำหรับความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห เฮ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เขาทำได้ครับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถ เปลี่ยนเลนในมุมของผมนะมี สกิดไพลอนไป1ตัวนะครับช่วงอันแรกแต่ว่าสามารถเปลี่ยนเลนไปแล้วก็กลับเข้ามาสู่ตรงนี้ได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับช่วงล่างเขานิ่งมากๆและสามารถควบคุมนะโอเคมีเรื่องของ under นิดๆในล้อหน้าซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเมื่อเราหักเลี้ยวขนาดนี้นะครับแต่ว่าสามารถกลับเข้ามาสู่เลนปกติได้ถือว่าเยี่ยมมากครับ มาครับตอนนี้ผมไปรับนะฮะผู้ร่วมชะตากรรมทั้ง3คนขึ้นมาบนรถนะครับเพื่อจะทำการทดสอบใน station นี้ Max Lane Change นั่นเองนะครับเราเพิ่มขึ้นมาถึง3ท่านด้วยกันเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเมื่อมีน้ำหนักแล้วก็มีผู้โดยสารที่มากขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับการตอบสนองจะดีขึ้นหรือแย่ลงไปดูพร้อมกันใน station นี้ Max Lane Change ครับเริ่มต้นที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเริ่มมาพร้อมกันเลยมา ตอนวิ่งคนเดียวนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยก็ยังชิวๆครับเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้จะชิวมากน้อยขนาดไหน พยายามดึงให้หวิวเพื่อข้างหลังจะมีเสียงยังไม่ออกก็ยังนิ่งอยู่ไม่ธรรมดาอ้าวอย่างที่ทุกคนเห็นครับผมสามารถเปลี่ยนเลนกระทันหันใน Max Lane Change Station นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีปัญหาใดๆครับเดี๋ยวไปลองดูว่าเมื่อเพิ่ม speed เพิ่มความเร็วแล้วจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเรามาดูกันต่อดีกว่าเมื่อกี้ 80 แล้วแบบชิวๆขนมมาตอนนี้ครับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน Max Lane Change MG4 X Power มาดูกันครับ ด้านหลังมีถอนหายใจเบาๆ โอ้โห ยึบนิดหน่อยแล้วเปลี่ยนเลนกลับมายังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับผม อ้าว 90 อ่ะหลายๆคนแม่ก็ 90 เองพี่มันก็ต้องสบายอยู่แล้วแน่นอนครับแต่เรายังมีอยู่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมกับชาวคณะของเรามาถึงนี่ครับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมกับนี่ครับผู้ร่วมชะตากรรมชาว Max TV ของเราเดี๋ยวมาดูกันครับว่าด้านหลังจะกลัวขนาดไหนและ MG4 X Power จะตอบสนองเป็นอย่างไรกับ Max Lane Change ใน station นี้ถ้าพร้อมแล้วไป นี่โอ้โห ข้างหลังเงียบๆมา 100 ครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โหเป็นไง รถตอนนี้ไม่รู้ต้องเป็นยังไงแต่ด้านหลังเป็นยังไงบ้าง <laughs> เอ้าบอกเลยครับอาการรถเมื่อกี้มีสไลด์พอสมควรนะฮะแต่สามารถ ดึงรถกลับเข้ามานะครับผมในเลนของ Max Lane Change ที่เราตั้ง pylon ไว้ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่า โดน pylon หรือเปล่าแต่ว่าจังหวะเปลี่ยนนะฮะอาการรถออกพอสมควรนะครับแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยผมว่าทำงานได้ดีด้วยตอนนี้นะอุณหภูมิข้างนอกประมาณ42องศาเนี่ยความร้อนอุณหภูมิยางต่างมีเพิ่มแน่นอนแต่ว่าในมุมของผมนะครับ เรื่องการตอบสนองการเลี้ยวแล้วก็ตัวระบบช่วงล่าง จากตัวผมเองตอนนี้นะคือถือว่าทำได้ดีแล้วดูภาพจากภายนอกกันไปด้วยให้คุณตัดสินใจกันเองว่า มันดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า มาครับเข้าสู่ station นี้แล้วต้องบอกเลยว่าเป็น station ที่หินที่สุดและจะได้เห็นอะไรกันดีๆที่สุดแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่กับนี่เลยครับ Max Lane Change นะครับเดี๋ยวมาดูครับกับ Tesla Model Y Performance ตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อเจอกับ Max Lane Change จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเลยถ้าพร้อมแล้วไปครับ ไปกดครับ80แป๊บเดียวเท่านั้นโอ้โห แป๊บเดียวถึงเลย นี่ฮะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่านิ่งแบบไหนดีแต่นิ่งจริงๆแล้วก็ทำได้ดีมากๆแต่แน่นอนครับนี่คือ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันแค่เริ่มต้น เรามาดู 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดีกว่ากับ Tesla Model Y Performance ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูพร้อมๆกันครับ90 ครับ เล็งออกมา ที่90 90 หน่อยๆโอเคไปครับ โอ้โห ถ้าเราโยกแรงนี่อาการออกเหมือนกันนะฮะ ไปครับ ไปแบบเต็มที่แล้วก็เมื่อกี้พยายามใช้เบรกน้อยๆนะครับก็ ถือว่ายังนิ่งอยู่ครับมีเสียงเอ็นอาร์นิดเดียวนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีครับกับ Max Lane Change ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าสู่การทดสอบความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมกับ Max Lane Change ของเราดูซิว่าการตอบสนองที่ 100 เนี่ยจะเป็นยังไงกับตัวนี้นะฮะแล้วก็พร้อมแล้วไปกันเลย ไปครับ แป๊บเดียวร้อย โอ้ โอ้ ว้าว เดี๋ยวนะ ช่วงยกคันเร่งเนี่ย speed มัน drop ลงมาพอสมควรเลยอะ แล้วกลายเป็นแบบผมเลี้ยวเหมือนแบบผมตกใจ speed มัน drop ปึ๊บลงมาเยอะมากๆเลย แล้วพอผมช่วยแตะเบรกนี่ยิ่ง drop ลงมามากกว่าเดิมอีกนะฮะ โอ้โห คือแบบอันนี้ชิวๆเลยแต่ว่าบอกจากใจว่าเมื่อกี้มีจังหวะตกใจเรื่องบังคับพวงมาลัยหน่อยๆนะครับผม แต่บอกเลยครับว่า นะตามที่เห็นครับช่วงลงช่วงล่างโอ้โหนิ่งหมดเลยไม่รู้จะใช้คำไหนเลยจริงๆ100นี่เหมือนแบบเบาเกินไปเลย เอาละครับแต่ไม่เป็นไร100จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มน้ำหนักกันดีกว่าให้ทีมงาน Max TV ของเราขึ้นมาครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะพาทีมงานไปทดสอบกันนะครับผมขึ้นมาแล้วเนี่ย Max Lane Change ครับไล่ตั้งแต่ 80 90 จนถึง 100 นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงเริ่มต้นที่ 80 ก่อนเลยครับพร้อมแล้วไป นี่แป๊บเดียวครับถึงเลย ชิวๆ80 มันคือ ชิลกว่าเดิมอ่ะบอกได้เลยมันเป็นอะไรที่ชิลมากๆอยู่แล้วนะครับสิ่งสังเกตที่ผมรู้สึกนะคือจังหวะยืด ยุบของ ช่วงล่างเนี่ยเพิ่มขึ้นเมื่อมีน้ำหนักทีมงานเราเพิ่มขึ้นมานะครับก็เห็นได้ชัดเลยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปลองกันต่อครับ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ100รอทุกคนอยู่ครับ พร้อมแล้วนะครับ90 กิโลเมตรรออยู่ตอนนี้แล้วนะครับกับ Tesla Model Y ตัว Performance นะครับผมก็ยังเชื่อว่า น้ำหนักมากขึ้นเนี่ยโอเคมันจะต้องมีแรงเหวี่ยงมากขึ้นนะครับเมื่อเรามีความเร็ว อย่างที่เราเคยทดสอบกันมาเดี๋ยวต้องมาดูครับว่า90 กิโลเมตรใน Max Lane Change ของเรา station นี้ Tesla จะเป็นยังไงบ้างครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ไป90 90 90ถึงแล้วแป๊บเดียว แล้วเมื่อกี้ครับเราก็ทำการทดสอบไปนะครับที่ 90 เนี่ยพอความเร็วมากขึ้นนะครับมีแรงเหวี่ยงมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยนะครับผม และอีกอย่างเนี่ยต้องบอกนะว่า Tesla ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยเขาคมมากๆคมแบบคมกริบเลยเนี่ยเวลาเราจังหวะหักเยอะขึ้นนะฮะรถมันแบบว่ามีการเลี้ยวที่คมมากกว่าเดิมเนี่ยนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยมีสะกิดไพลอนไปหน่อยนะครับอาจจะด้วยเนี่ยแหละตัวผมเองผมบอกเลยว่าเจอพวงมาลัยคมๆแบบนี้ พอเราจะรีบเลี้ยวหักไปหักมาเนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือช่วงล่างครับที่เราเห็นได้ชัดว่าไม่มีนะครับแม้กระทั่งการ under นะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนกระทันหันจากเลนขวาไปเลนซ้ายและกลับมาเลนขวาเลนของตัวเองได้แบบปลอดภัยนะครับมาแบบนิ่งๆเลยยังไม่จบครับยังเหลือความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่รอคุณอยู่ครับ โอเคครับ เราจะเข้าสู่การทดสอบนะครับ ที่เร็วที่สุดของเราก็คือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมกับทีมงาน Max TV ของเราที่เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาด้วย เรามาดูดีกว่านะฮะว่าอาการของรถยังจะคงนิ่งเหมือนเดิมอย่างที่ 80 และ 90 หรือเปล่า พร้อมแล้วไปครับ ค่อยๆขึ้นมา โอ้ ยังนิ่งยังนิ่ง นิ่งในอันแรกครับ แต่ว่าจังหวะโยก2เนี่ย น้ำหนักคนเพิ่มขึ้นเริ่มมีส่ายนะ เริ่มมีแบบว่ามีจังหวะเอี้ยวตัวไปหน่อย โอ้ แต่บอกกันเลยว่าอาการล้อหน้าไม่มีไถนะครับ แล้วก็สามารถเลี้ยวกลับมาสู่เลนของมันได้ อย่างดีเยี่ยมนะครับผมนี่คือ 100 กิโลเมตรครับกับ Tesla Model Y Performance ตัวนี้พร้อมคนเต็มรถแบบนี้ จัดไป สำหรับวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองเจ้า MG4 XPower ตัวนี้นะครับใครที่เคยไปลองแล้วกับ MG4 ธรรมดาเนี่ยแล้วแบบเอ๊ะมันยังไม่โดนใจพอตัวนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะประทับใจใครหลายๆคนเหมือนกับผมในวันนี้เลยที่ต้องบอกว่าหลังจากเจอบททดสอบโอ้โหแต่ละอันหินหินทั้งนั้นนะครับผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับ MG4 XPower ตัวนี้แล้วก็รูปลักษณ์ใหม่สีใหม่ของเขามีลูกเล่นต่างๆนานาเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่า ลองย้อนกลับไปดูอันเก่านะ MG4 กับตัวนี้ลองเทียบกันดูก็ได้ จะได้รู้ว่าโอเคสำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมในราคาเท่านี้เนี่ยนะครับจนตอนนี้มันเป็นล้านกว่าๆเนี่ย คุณคิดว่ามันคุ้มไหมก็ลองประกอบการตัดสินใจโดยตัวคุณเองนะครับผมยังไงวันนี้สุดยอดครับยังไงไว้เจอกันใหม่ว่าคราวหน้าครับ Max TV ของเรานะครับจะนำรถคันไหนมาให้ทุกคนได้ทดสอบกันอีกรอติดตามให้ดีกับทางช่องของเราอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับผมกดติดตามไว้ด้วยจะดีมากๆนะครับรวมไปถึงช่องทาง Facebook ของเราแล้วก็ TikTok นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนเจอกัน